The Cup of Life บอลโลกของเรา นำเสนอโดย รถยนต์ซูซูกิ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ อะลีนามิน X Plus เสริมวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน B1 ท่านผู้ชมครับที่ดูกันมานี่เทปนี้เป็นเทปที่ 20 แล้วนะครับบีแหลมสิงห์และทีมงานนะครับจัดแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับในศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้บอลโลกของเรา The Cup of Life วันนี้จะพูดถึงฟุตบอลโลกที่ไปแข่งขันบนดินแดนที่เรียกฟุตบอลว่า soccer ครับ และภาพที่ท่านเห็นนั้นนะครับก็คืออีกหนึ่งภาพแห่งความทรงจำตลอดกาลและจะตลอดไปครับไม่ว่าจะเทศกาลฟุตบอลโลกครั้งใดๆท่านก็จะเห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งครับยืนคอตกและผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนชูนิ้วคุกเข่านะฮะขอบคุณพระเจ้านะครับนั่งคุกเข่าขอบคุณพระเจ้าหนึ่งคือผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ก็คือคลาวดิโอ พอล ทัฟเฟรลผู้รักษาประตูของทีมชาติบราซิลส่วนอีกหนึ่งคนครับก็คือโรบี้ บาจโจนะครับหรือว่าโรเบโต บาจโจเจ้าของฉายาเปียทองคำครับในตอนนั้นหลังจากที่ปี 1990 เขาเป็นตัวเลือกตัวท้ายๆครับแล้วก็มาเฉิดฉายคู่กับโตโต้สกิลาชีแต่ว่าโตโต้สกิลาชีเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ ยืนหยัด ยืนระยะได้ครับเท่ากับโรบี้ บาจโจนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วบาจโจผู้แบกอิตาลีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก็กลายเป็นคนสุดท้ายที่ได้สัมผัสบอลในการแข่งขันครั้งนั้นครับนั่นก็คือถือลูกบอลมาแล้วยิงจุดโทษข้ามคานมอบแชมป์โลกสมัยที่4นะครับให้กับทีมชาติบราซิลคว้าไปครองนะครับในบอลโลกที่ว่ากันว่าลุงลังและเฮี้ยนตั้งแต่รอบคัดเลือกครับ ในรอบคัดเลือกนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่า2ยักษ์ใหญ่ ที่สถาปนาตัวเองถึงความยิ่งใหญ่เลยโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยแหละครับเป็นต้นกำเนิดของฟุตบอลและคว้าอันดับ 4 ในฟุตบอลโลกปี 1990 นะครับพลาดตั๋วในครั้งนี้ก็บุกไปแพ้กับเนเธอร์แลนด์เมื่อ 13 ตุลา 1993 ที่รอตเทอร์ดัมนะครับคู่นี้จำได้เลยครับเพราะว่าถ่ายทอดสดมาที่ช่อง 3 แล้วก็มันมีจังหวะที่เรียกว่ากังขาที่โรนัลด์คูมันควรจะโดนใบแดงครับก่อนที่คูมันจะยิงฟรีคิกแล้วก็เดนิสเบิร์กแคมป์ยิงลูกที่2นะครับทำให้เนเธอร์แลนด์หิ้วนอร์เวย์นะครับเข้าสู่รอบสุดท้าย ขณะที่ฝรั่งเศสเองครับหมดยุคของ Magic Square นะครับก็ตายอย่างเต็มตัวครับในฟุตบอลโลกปี 1994 ก็แพ้นะครับตกในเขาเรียกว่าชะตากรรมเดียวกับอังกฤษครับแพ้ 2 เกมสุดท้ายนะครับแพ้อิสราเอลแล้วก็มาแพ้บัลแกเรียในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการยิงของเอมิลคอสตาดินอฟนะครับเข้าไปตุงตะข่าย สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าทำไมเอริกคันโตนาถึงไม่ค่อยได้ติดทีมชาติดาวิดชิโนล่า ถึงได้ไม่ติดทีมชาติทั้งที่2คนนี้เนี่ยเฉิดฉายแบบสุดๆในยุคของพรีเมียร์ลีกในยุคเริ่มต้นนั่นก็เพราะทั้งสองคนนี้แหละครับไม่ยอมส่งบอลให้กันนะครับแล้วก็ไม่ถูกกันในช่วงคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 94 นั่นเองครับแล้วก็เป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งเป็นยุคที่ต้องบอกฝรั่งเศสเป็นชาติที่เขารวมชาติกันมาอยู่แล้ว แล้วก็กลายเป็นไม่ประสบความสำเร็จแตกแยกกันในทีมนะครับตกรอบไม่ได้ไปฟุตบอลโลกจนหลายคนคิดว่าโอ้โหอีก4ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วมันจะไหวหรือเปล่านะครับนอกจากทีมชาติฝรั่งเศสแล้วครับอีกหนึ่งชาติที่ไม่ได้มาในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือยูโกสลาเวียชาตินี้ถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยพวกเขามีจอมเทคนิคอยู่ในทีมอย่างมากมายนะครับเล่นฟุตบอลได้อย่างสวยงามแต่พวกเขานั้นถูกตัดขาดออกจากโลกใบนี้ไปนะครับเนื่องจากสงครามกลางเมืองนะครับนั่นก็คือทำให้พวกเขาเนี่ยคัดเลือกผ่านไปเล่นยูโรปี 92 ก็ไม่ได้เล่นนะครับฟุตบอลโลกปี 94 โดนตัดชื่อออกไปเลยและในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นมากมายครับ ก็เริ่มต้นง่ายๆเลยก็คือชาติหนึ่งที่แยกออกไปนะครับก็คือการปฏิวัติกำมะหยี่ของเชโกสโลวาเกียไม่มีชาตินี้อีกแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเช็กและสโลวักนะครับกับทีมชาติสโลวาเกียก็ไม่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบสุดท้ายในปี 1994 นะครับปฏิวัติกำมะหยี่นะฮะเป็นปฏิวัติที่ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อในขณะเดียวกันครับย้ำกันอีกทีวัน Boxing Day ปี 1991 สหภาพโซเวียตเดิมได้ล่มสลายครับแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ย หมดยุคการเป็น เขาเรียกว่า USSR นะครับหรือว่า CCCP ได้หายไปแล้วนะครับสำหรับรัสเซียพวกเขามาในฐานะทีม CIS ในการแข่งขันฟุตบอลยูโรปี 92 ครับหลังจากนั้นพวกเขาใช้ชื่อของรัสเซียในการคัดเลือกเข้ามาในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับแต่ว่ารัสเซียเรียกว่าเป็นการประเดิมประเทศได้อย่างเหลือเชื่อเหมือนกันเพราะว่าพวกเขานั้นสร้างสถิติใหม่ที่บันทึกไว้ตลอดกาลครับนั่นก็คือโอเล็กซาเลนโกนะครับสามารถทำคนเดียว5ประตูในนัดเดียวนะครับในเกมเจอกับทีมชาติแคเมรูนนะครับในรอบ เรียกรอบแบ่งกลุ่มนะครับส่วนในวันเดียวกันนั้นครับโรเจอร์มิยาก็ทำประตูได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นประตูตีไข่แตกให้กับแคเมรูนด้วยวัย 42 ปีกับ 39 วันนะครับ แล้วโลกใบนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะไม่มีสหภาพโซเวียต อยู่ในแผนที่โลกแล้วนะครับ ชาติหนึ่งที่ยังอยู่ในแผนที่โลกแต่เปลี่ยนชื่อไปและหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดกาลครับนั่นก็คือเยอรมันตะวันตกกับเยอรมันตะวันออกไม่มีแล้วนะครับแต่มีทีมชาติเยอรมนีที่เดินทางเข้ามาทำการแข่งขันและมาในฐานะของทีมแชมป์เก่านะครับมาเป็นเขาเรียกว่า defending champion นะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายของเยอรมันมีการผลัดใบโค้ชก็เปลี่ยนนะครับอะไรก็เปลี่ยนมากมายแล้วกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยนะครับต้องตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเยอรมนีที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับพวกเขาเข้าชิงมาแบบต่อเนื่อง3สมัยติดต่อกันปี 82 86 แล้วก็ 90 ได้แชมป์ในปี 90 นะครับโดยการเอาชนะอาร์เจนตินา1-0 ครับแต่ว่าปี 94 พวกเขาตกรอบด้วยน้ำมือของทีมม้ามืดอีกหนึ่งทีมในครั้งนี้นะครับของทีมชาติบัลแกเรียนั่นเองครับ1-2 ถูกโหม่งเข้าไปโดยไอ้ขุนช้างนะครับยอร์ดานเลสคอฟไม่รู้จะดีใจดีหรือเปล่าครับสำหรับฉายานี้ของแกนะครับซึ่งในฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับมีทีมม้ามืดเกิดขึ้นมากมายจริงๆนะครับฟุตบอลโลกปี 1994 ที่บันทึกเอาไว้มีทีมม้ามืดเกิดขึ้นเต็มอัตราศึกเลยนะครับหนึ่งในนั้นอย่างที่บอกครับก็คือทีมชาติบัลแกเรียนะครับพวกเขานำทีมมาโดยฮาริสโตสตอยคอฟนะครับก็หรือว่าบิ๊กตอยนะครับฉายาแกในตอนนั้นบัลแกเรียเดินทางเข้ามาได้อย่างน่าสนใจนะครับนอกจากบัลแกเรียแล้วพวกเขาเนี่ย นะครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้ยังมีทีมชาติสวีเดนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือทีมชาติโรมาเนียนะครับม้ามืดเพียบเลยนะฮะโรมาเนียเนี่ยนำทัพมาโดยมาราโดน่าแห่งคาบสมุทรบอลข่านครับนั่นก็คือจอร์จี้ฮาจี้นะครับ ซ้ายธรรมชาตินะครับบันดาลพาทีมเนี่ยโค่นอาร์เจนตินามาด้วยนะครับเพราะว่ามาราโดน่าเนี่ยโดนออกจากการแข่งขันไปตั้งแต่นัดที่2นะครับก็โรมาเนียชนะมา 3-2 แต่สุดท้ายครับศึก2ม้ามืดเกิดขึ้นนะครับในรอบ8ทีมสวีเดนครับในยุคของมาตินดาลินนะครับซึ่งตอนนั้นดังพร้อมกับดาลินกรสกุลกับขวัญพิลมหลินเลยนะครับโอ้โหขนลุกไปหมดแล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งโทมัสโบลินด้วยนะครับสุดท้ายกลายเป็นสวีเดนครับที่ปราบพยศของโรมาเนียได้สำเร็จนะครับส่วนบัลแกเรียอย่างที่บอกครับทะลุเข้ามาคือแสบตั้งแต่ในรอบคัดเลือกแล้วครับพวกเขาชนะฝรั่งเศสมาแล้วก็คว่ำเยอรมันนะครับ2-1 เยอรมันในยุครวมชาติเนี่ยแพ้ไปในครั้งนั้นต้องกลับไปทบทวนตัวเองใหม่กันอีกเยอะเลยนะครับแต่น่าเสียดายครับที่สุดท้ายแล้วบัลแกเรียไปแพ้กับอิตาลีของโรบี้บาจโจนะครับในรอบรองชนะเลิศก่อนที่2ม้ามืดจะเข้ามาชิงกันนะครับก็คือชิงที่3ครับสวีเดนเอาชนะบัลแกเรียไป4-0ครับ ท่านผู้ชมครับการแข่งขันในครั้งนี้ถือว่า นัดชิงชนะเลิศเนี่ยยังจดจำได้อยู่ในสายตาอยู่ในอนุสติเลยนะครับ ฟุตบอลโลกในครั้งนั้นเนี่ยผมเพิ่งเข้าไปเรียนในปีหนึ่งที่สถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาผม ยอมฟุตบอลโลกครั้งนั้นเนี่ยมันจะแข่งเช้าจนกลางคืนจนถึงเช้าผมยอมโดนรุ่นพี่ซ่อมหนักกว่าคนอื่นครับขอให้ได้ดูฟุตบอลโลกข้างหน้าก่อนนะครับตอนนั้นไม่สนใจแล้วนะฮะโทษนะครับมึงเป็นพี่มาจากไหนไม่รู้ครับกูจะดูบอล <laughs> คิดแต่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็จากนั้นรุ่นพี่คงซ่อมจนเบื่อครับมันก็เลยออกมาดูบอลเป็นเพื่อนผมพี่ๆขอบคุณมากนะครับนะเป็นส่วนผลักดันความรู้สึกในตอนนั้นและฟุตบอลโลกในครั้งนั้นนะมีข่าวครับนะครับเปิดฉากมา3วันผมเนี่ยดูแล้ว3วัน3คืนแล้วไม่ได้นอนนะครับปรากฏว่ามีข่าวว่า มีคนตายจากฟุตบอลโลกครับนั่นก็คือดูบอลโลก3วัน3คืนแล้วไม่นอนและช็อกนะครับโอ้โหรีบไปนอนเลยครับวันนั้นไปนอนแทบไม่ทันเลยนะฮะตื่นมาเนี่ยเพื่อนกลับไปหมดแล้วครับเหลือคนเดียวที่เป็นเพื่อนรักของผมที่ยังนั่งเคียงข้างเฝ้าผมไม่ไปไหน ย้ำชื่อเลยครับถึงแม้ว่าวันนี้เขาได้จากไปแล้วนะครับแล้วก็ไปอยู่ในรากมะม่วงนานแล้วเพื่อนรักก็คือทองงามพันชูนะครับไม่ไปไหนนั่งอยู่ตรงนั้นเมาครับนอนหลับ <laughs> กินแล้วก็นอนเฝ้าเพื่อนกลัวเพื่อนหายนะครับโอ้ที่เป็นความรู้สึกในบอลโลกครั้งนั้นนี่มันมันมากในวัย 17-18 เองนะครับสนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะครับจนกระทั่งในวันสุดท้ายอย่างที่บอกไปครับว่า Rose Bowl ในวันสุดท้ายเนี่ยมันสวยยังไงครับ Rose บอกอยู่แล้วครับมันเหมือนกับเวลาที่คนเข้าไปดูแล้วดอกไม้เนี่ยมันช่างค่อยๆบานออก คนอยู่เต็มมันเหมือนดอกไม้ที่ผลิบานออกมานะครับแม้ว่าในวันนั้นสีของผู้เข้าชิงชนะเลิศเนี่ยจะไม่มีสีแดงแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินของอิตาลีแล้วก็เป็นสีเหลืองของทีมชาติบราซิลสวยสดงดงามจริงๆครับแม้ว่าในการแข่งขันในครั้งนั้นเนี่ยหลายคนบอกเลยว่าเป็นการทรมานนักฟุตบอลเป็นอย่างยิ่งครับอากาศเนี่ยร้อนมากนะครับและทั้งสองทีมเนี่ยเล่นแบบกัดฟันสู้นะครับรายงานหลังจากการแข่งขันต่อมาอีกหลายปีครับระบุว่าโรเบโต บาจโจกับ ทางฟรังโก บาเรซี่สองคนนี้นะครับฉีดยาแก้ปวดนะครับลงสนามเอาอีกแล้วนะครับเจอพี่อู๋ธนาธรอีกนะครับพอก่อนชิงชนะเลิศพี่อู๋เดินเข้าไปในห้องพักเลยจับเธอฉีดยานะครับจิ้มเข้าไปเลยครับฉีดยาก่อนลงสนามเป็นยาแก้ปวดนะครับในรอบรองชนะเลิศ รายงานข่าวจากอิตาลีนะครับบอกว่ามีการฉีดยาชาให้โรบี้ในครึ่งหลังถือว่าเป็นการกัดฟันสู้เพื่อชาติอย่างแท้จริงนะครับและกลายเป็นฟุตบอลโลกคู่แรก ในประวัติศาสตร์นัดชิงชนะเลิศที่ไม่มีการยิงประตูกันเลยในนัดชิงครับ90 นาทีไม่มีประตู เลยไปจนถึงในช่วงต่อเวลาพิเศษก็ยังยิงกันไม่ได้ครับสุดท้ายต้องลากกันไปประหารด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในเรื่องแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้ว2ผู้เล่นผู้ยิ่งใหญ่ของอิตาลีครับนั่นก็คือฟรังโกบาเรซี่ยิงไม่เข้าแต่ทุกคนไม่ค่อยจะจดจำลูกยิงของฟรังโกบาเรซี่ครับทุกคนจดจำลูกยิงข้ามคานครับของโรบิบาโจที่ลอยโด่งออกไปนะครับแล้วก็ทำให้ทีมชาติบราซิลนั้นครองแชมป์ครั้งนั้นได้สำเร็จเป็นสมัยที่4นะครับภาพการยืนเท้าเอวด้วยความโศกเศร้านะครับของโรบี้แล้วก็การคุกเข่าดีใจของคาร์ดิโอทัฟฟาเรลคือภาพที่จะจดจำกับแฟนฟุตบอลไปตลอดกาลครับ ท่านผู้ชมครับในปี 1994 นะครับความทรงจำนั้นหลายคนครับอาจจะไม่ได้จดจำการเป็นแชมป์ของบราซิลมากมายนักนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยจดจำครับการผิดหวังของโรเบโต บาโจแล้วก็ฟุตบอลโลกครั้งนั้นยังอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้าด้วยนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์สำคัญครับเกิดขึ้นในสนามฟุตบอลมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับเราได้เห็นม้ามืดได้เห็นนักฟุตบอลของสหรัฐอเมริกาผ่านเข้ารอบด้วยนะครับท่าทางแปลกๆดูเท่ชะมัดเลยอย่างมาเซโลบอลบัวเล็กซี่ลาลาสนะครับแล้วก็การโดนฟันศอกนะครับของแท็บรามอสโดยเลโอนาร์โดของบราซิลที่ถูกแบนไปตลอดเรียกว่าทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับจนกระทั่งบรังโก้ได้กลับมาแล้วเกมที่ดีที่สุดของฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยก็คือเกมที่บราซิลนั้นชนะเนเธอร์แลนด์นะครับชนะเนเธอร์แลนด์ในเกมนั้นและภาพแห่งความทรงจำอันยอดเยี่ยมคงไม่พ้นภาพที่เบเบโต้ทำท่าดีใจด้วยการกล่อมลูกนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเบเบโต้บอกเลยว่าทุกครั้งที่มีเหตุการณ์สำคัญกับครอบครัวเขาจะอยู่เคียงข้างครอบครัวลูกของเขาที่คลอดมาแต่ละคนนั้นเขาอยู่ในห้องผ่าตัดแต่ครั้งนั้นเบเบโต้ต้องรับใช้ชาตินะครับแล้วท่าดีใจท่านั้นเป็นท่าที่ต้องบอกว่าเป็นการประสานมิตรไมตรีเกิดขึ้นนั่นก็คือภาพที่โรมาริโอซึ่งไม่คุยกับเบเบโต้นะครับแต่เป็นกองหน้าคู่กันนั้นมาร่วมดีใจแล้วก็มาซินโยเข้ามาดีใจอีกคนหนึ่งนี่คือภาพแห่งประวัติศาสตร์ในณเวลานั้นนะครับ เป็นที่น่าจดจำและก็ถูกจดจำบันทึกมาถึงโลกฟุตบอลในวันนี้นะครับเป็นท่าดีใจที่จะต้องจดจำไปตลอดกาลขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งเรื่องที่โลกนี้จะไม่มีการลืมเลือนครับนั่นก็คือการเป็นเต็งหนึ่งครั้งแรกและครั้งเดียวครับของทีมชาติโคลัมเบียในยุคนั้นเนี่ยมีการเขียนชื่อประเทศ แทนที่โคลัมเบียว่าโคเคนนะครับใช้คำว่าโคเคนเป็นที่มาเลยครับว่าถ้าเขียนว่าโคเคนคือรู้เลยว่ามาจากโคลัมเบียสุดท้ายแล้วนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกในการต่อมาเนี่ยถึงขั้นมีจากท่านทูตนะครับจากทางสถานทูตเนี่ยส่งข้อความมาว่าร้องขอนะครับตาม สื่อต่างๆว่าให้ยุติคำว่าโคเคนออกไปจากสารบบนะครับไม่อยากให้ประเทศต้องแปดเปื้อนกับเรื่องราวก่อนหน้านี้ซึ่งคงจะมีโอกาสเล่าให้ฟังในกาลต่อไปนะครับแต่ที่สำคัญนะครับพวกเขาเป็นเต็งหนึ่ง แต่ ตกรอบอย่างรวดเร็วในรอบแรกเท่านั้นนะครับเหตุผลของการเป็นเต็งหนึ่งนะครับนั่นก็เพราะว่าพวกเขานั้นถล่มอาร์เจนตินานะครับถึง5-0ในรอบคัดเลือกทำให้ผู้เล่นของอาร์เจนตินาหลายต่อหลายคนรวมถึงกุนซือด้วยต้องมานั่งโต๊ะครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษแฟนฟุตบอลทั้งประเทศในครั้งนั้นนะครับโคลอมเบียเข้ามาในตอนนั้นเนี่ยมันก็สมควรเป็นเต็งหนึ่งจริงๆครับพวกเขามีคาร์ลอส วาเดรามานะครับกุลิตขาวนะครับมาเป็นคนผู้นำทัพนะครับแล้วก็มีอดอลโฟ วาเลนเซียมีเฟรดดี้ลินคอนนะครับรวมไปถึงฟาอุสติโน อัสปริยานะครับในรอบ การเข้ามาเล่นเนี่ยนะครับถือว่าสำคัญสุดๆนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยดันเปิดสนามมาเจอโรมาเนียกดไปก่อนเลยครับ 3-1 นะครับแล้วก็แพ้กับสหรัฐอเมริกา1-2 ซึ่งลูกนั้นเนี่ยอันเดส เอสโคบาทำเข้าประตูตัวเองนะครับแล้วก็มาชนะสวิตเซอร์แลนด์ 2-0 แต่ไม่พอในการเข้ารอบแล้วหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกนะครับอันเดส เอสโคบาครับกองหลังที่สกัดเข้าประตูตัวเองในเกมที่เจอกับอเมริกาเนี่ยถูกมองว่าเป็นแพะครับทำให้ทีมตกรอบสุดท้ายแล้วนะครับเขาโดนทั้งขู่ฆ่าทั้งไรสารพัดแล้วเขาก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับที่ลานจอดรถ ที่เมเดยินนะครับโดยกลุ่มที่แฟนบอลเข้ามาหาเรื่องเขาครับแล้วก็ด่าทอถึงเรื่องของการผิดพลาดสกัดบอลเข้าประตูตัวเอง จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศโคลอมเบียมีปาโบเอสโคบานะครับซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่พูดตรงๆว่าเป็นคน ค้ายาเสพติดนะครับแต่ให้การสนับสนุนฟุตบอลนะครับแต่ว่าอันเดสเอสโคบาไม่ได้เป็นอะไรกับเขาแต่สุดท้ายแล้วการจบชีวิตของอันเดสเอสโคบานะครับถูกมองว่านี่คือ The Two Escobar ซึ่งเป็นภาพแห่งความทรงจำที่มันติดตานะครับมันติดตาแต่ว่ามันไม่ได้ตรึงใจเลยมันเป็นภาพที่สร้างความโศกเศร้ามากเนื่องจากอันเดสเอสโคบานั้นถือว่าเป็นกองหลังที่ได้รับฉายาว่า The Gentleman นะครับเงินรายได้จากการเล่นฟุตบอลส่วนหนึ่งเขานำไปมอบให้เด็กผู้ยากไร้นะครับซึ่งวันที่อันเดสเอสโคบานั้นได้เสียชีวิตนะครับมีข้อความของเด็กเยาวชนคนหนึ่งได้เขียนฝากผ่านมาแล้วให้อ่านโดยคาร์ลอส มาตูราน่านะครับซึ่งเป็นกุนซือในตอนนั้นบอกว่าแล้วจากนี้ใครจะให้เงินหนูใครจะซื้อลูกบอลให้พวกหนูเตะใครจะซื้ออาหารน้ำดื่มให้เวลาไปเตะฟุตบอล เป็นเรื่องที่บาดใจจริงๆนะครับในฟุตบอลโลกปี 1994 และท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่าในช่วงเวลาของฟุตบอลโลกในกาลต่อมาเนี่ยมันมีหลายครั้งหลายหนเหลือเกินครับที่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจำว่าใครเป็นแชมป์โลกแต่มักจะมีเหตุการณ์สำคัญที่โลกนี้ไม่เคยลืมและได้ถูกนำมาบันทึกไว้ที่นี่ครับสำหรับบอลโลกของเรา The Cup of Life ที่หลายคนเรียกเสื้อคัพหัวไหล่นั่นเองครับวันนี้อาจจะจบลงแบบเศร้าหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องโศกครับเรื่องนี้ ไม่ต้องมีปีตีเรียกว่าเป่าปีตีพาดด้วยนะครับ เพราะว่าเรานำมาบันทึกให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ทางที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับ ตอนนี้ตอนที่ 20 เข้าไปแล้ว เต็มคาราเบลจริง ๆ ครับ ถ้าไม่เต็มขนาดนี้เนี่ยมาไม่ได้ถ้าไม่ขับซูซูกิมาอัดรายการ ไม่ได้ดื่มน้ำดื่มสิงห์ไม่ได้กินฟาร์มเฮาส์แล้วก็ไม่ได้บำรุงด้วยอะดรีนาลีนเล็กพัดนะครับเอ็กซ์พัด <laughs> ลิ้นพันเลย ไปแล้ว สวัสดีครับ บอลโลกของเรานำเสนอโดยอะลินามีน X Plus เสริมวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน B1